The sixty-third hour.
การถามเรื่องเดือน Month
พีชคะ พีชเกิดเดือนอะไรคะ
เดือนมีนาคมค่ะ ว่าแต่กิทราบอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ เราคบกันมาตั้งแต่ม หนึ่งแล้วนี่
ค่ะ ปกติเกียจำได้อยู่แล้วค่ะ ลองจำไม่ได้สิ พีชคงโกรธตายแน่เลย แต่ที่ถามเนี่ย กี่แค่จะถามเพื่อเข้าเรื่องของเราวันนี้เท่านั้นค่ะ
วันนี้เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องเดือนใช่ไหมคะ กิ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการถามเรื่องของเดือน หรือ month ค่ะ พีชคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังบทสนทนาระหว่างแพทริกและเอมม่ากันดีกว่าค่ะ
Conversation. What month is this month?
It is September.
Is this month during the rainy season?
Yes, it is. I don't like it because it makes me have a cold.
Me too. I will go to see the doctor tomorrow. What months are during the rainy season in Thailand?
It's from May to October.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆ พอจะเข้าใจบทสนทนาระหว่างแพทริกกับเอมม่ากันบ้างไหมคะ ในตอนแรกเพื่อนๆ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆ ฝึกทักษะการฟังบ่อยๆ ก็จะทำให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
พีชฟังบทสนทนาตัวอย่างของเราไปแล้ว สังเกตเห็นว่าการถามเกี่ยวกับเรื่องเดือนเนี่ยใช้สำนวนหลายสำนวนเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะพีช สำนวนที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับเรื่องของเดือน มีหลายสำนวนเลยทีเดียวค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ กีจะขอยกตัวอย่างการใช้สำนวนเกี่ยวกับการถามและตอบคำถามเรื่องของเดือน ที่นิยมใช้บ่อยๆ ให้เพื่อนๆนะคะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆ ประมาณ หก สำนวนค่ะ สำนวนที่ใช้ในการถามและตอบเกี่ยวกับเรื่องของเดือนนะคะ สำนวนแรกคือ What month is this month หมายถึง เดือนนี้คือเดือนอะไรคะ แล้วฝ่ายที่เพื่อนๆถามคำถามนี้นะคะ จะตอบกลับมาว่า It is July หมายถึงมันคือเดือนกรกฎาคมค่ะ แล้วถ้าเรานะคะจะถามว่าเดือนที่แล้วเดือนอะไร เราจะถามว่าอย่างไรคะพีช
ถ้าเพื่อนๆต้องการจะถามว่าเดือนที่แล้วคือเดือนอะไรนะคะ เราจะใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ What month was the last month? หมายถึงเดือนที่แล้วคือเดือนอะไรคะ อีกฝ่ายนะคะก็จะตอบกลับมาว่า It was January หมายถึงมันคือเดือนมกราคมค่ะ แล้วถ้าเราจะถามว่าเดือนหน้าเดือนอะไร เราจะใช้สำนวนว่าอย่างไรคะ
เราจะใช้สำนวนว่า What month is the next month หมายถึงเดือนหน้าคือเดือนอะไรคะ และคำตอบนะคะ ควรจะตอบว่า It is November หมายถึงมันคือเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ สำนวนต่อไปนะคะคือ Is this month during rainy season? หมายถึงเดือนนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนใช่ไหมคะ ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เพื่อนๆต้องตอบว่า Yes, it is หมายถึงใช่ค่ะ เดือนนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะ ถ้าไม่ใช่ช่วงฤดูฝนนะคะ เราก็จะตอบว่า No, it is during winter หมายถึงไม่ค่ะ มันอยู่ในช่วงฤดูหนาวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะจะถามว่าคุณจบการศึกษาในเดือนอะไรคะ เรามักจะใช้สำนวนที่ว่า What month will you graduate in? หมายถึงคุณจะจบการศึกษาในเดือนอะไรคะ ถ้าอีกฝ่ายนะคะที่ถูกถามคำถามนี้จะจบการศึกษาในเดือนธันวาคม จะตอบกลับมาด้วยสำนวนที่ว่า I will graduate in December หมายถึงดิฉันจะจบการศึกษาในเดือนธันวาคมค่ะ ถ้าจบการศึกษาในเดือนอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถใช้สำนวนนี้ได้นะคะ เพียงแค่เปลี่ยนที่ชื่อเดือนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ และสำนวนสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือ When will you study yoga? หมายถึงคุณจะเรียนโยคะเมื่อไหร่คะ แล้วอีกฝ่ายนะคะก็จะตอบกลับมาว่า I will study yoga in April หมายถึงดิฉันจะเรียนโยคะในเดือนเมษายนค่ะ
เพื่อนๆลองฝึกใช้สำนวนเกี่ยวกับเรื่องของเดือนโต้ตอบกันบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะได้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ